ถ้าอยากได้ไฟตกแต่งนอกสถานที่แบบกันฝนได้ต้องตัวนี้เลยขั้วหลอดไฟแบบห้อย E27 ของเซนโตชิทนความร้อนแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบปลายเซรามิกนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เลย จะมีตัวทองเหลืองสำหรับตัวขั้วห้อยนะครับ แล้วก็สายถักแบบนี้เลย ความยาวของสายอยู่ที่ 10 เซนติเมตรเป็นแบบสายผ้าถักก็จะทนความร้อนได้ดีใช้กับหลอดไฟวัตต์สูงๆได้ และก็กันฝนได้ด้วยนี่ตัวนี้มีขอบยางนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้แล้วก็ตรงปลายเป็นแบบเซรามิกนะครับทั้งทนความร้อนทั้งกันฝน ต่อไปเรามาดูขนาดหน้ากว้างกันดีกว่านะครับ จะอยู่ที่ราวๆ5เซนติเมตรนะครับผมส่วนความสูงของทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ10เซนติเมตรถ้ารวมขั้วห้อยก็จะประมาณ 13 เซนนะครับผมใช้งานกับขั้วหลอดไฟ E27 ก็ต้องใช้กับหลอด E27 นะครับนี่เอาไปลองใส่แบบนี้เลยโอ้โหหล่อมากโอ้โห หล่อจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ <laughs> ประกอบร่างแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ เอาไปลองใช้ดูนะครับขั้วห้อย E27 แบบโครงอลูมิเนียม